กับนะครับ ทุกๆท่านนะครับก็เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับเดินทางนะครับไปดูเจ้าของธุรกิจนะครับตามผมมาเลยครับ นะฮะตอนนี้นะครับก็ พบกับบรรยากาศนะครับนะตอนเย็นๆนะครับของร้าน บะหมี่ไข่ไก่ตุ๋นนะครับสาขาบึงหนองโคตรนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งสาขานะครับเป็นธุรกิจทำเงินนะครับธุรกิจเงินล้านนะครับให้กับอีกหนึ่งครอบครัวนะครับคือนะครับครอบครัวของ คุณชาญนะครับและคุณเน็ตนะครับก็ขออนุญาตทักทายกันเลยก็แล้วกันนะครับพี่เน็ตพี่ชาญสวัสดีครับโอ้โหสุดยอดจริงๆนะครับ ก็มาดูนะฮะตอนนี้โอ้โหเห็นแล้วนะครับหอมมากเลยนะครับอันนี้คือนะครับน้ำซุปของเรานะฮะสุดยอดจริงๆนะฮะเราก็ มาดูนะครับ เถ้าแก่น้อยของเรานะฮะคุณชาญนะครับตอนนี้โอ้โหเราก็มาสอบถามเลยก็แล้วกันนะฮะโอ้โหขออนุญาตสอบถามนะครับคุณชาญและก็คุณพี่เน็ตเลยก็แล้วกันนะครับว่านะครับธุรกิจนะครับบะหมี่ไข่ไก่ตุ๋นนะครับอยู่ที่สาขาบึงหนองโคตรนะครับ ก็ขออนุญาตสอบถามเลยก็แล้วกันนะครับวันนี้วันนี้ขายไปได้กี่ชามแล้วครับคุณพี่ครับ
ประมาณสามสิบกว่าชามแล้วอะค่ะ
โอ้โหวันนี้ไปแล้วสามสิบกว่าชามแล้วครับผมท่านผู้ชมนะฮะโอ้โหสุดยอดจริงๆนะฮะก็อย่าลืมนะครับมาแวะกันนะครับที่นะครับบึงบึงหนองโคตรนะครับผมนะก็เป็นอีกหนึ่งสาขานะครับของร้านนะครับบะหมี่ไข่ไก่ตุ๋นของเรานะครับก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจทำเงินนะครับเป็นธุรกิจนะเป็นธุรกิจเงินล้านนะครับตอนนี้นะครับก็จะมาสัมภาษณ์นะครับ คุณพี่ของเรานะครับมาทานนะครับบะหมี่ไข่ไก่ตุ๋นนะครับที่นะสาขาบึงหนองโคตรนะครับก็ขออนุญาตคุณสัมภาษณ์คุณพี่เลยก็แล้วกันครับผมเป็นไงครับรสชาติของบะหมี่ของเรานะฮะ
ครั้งแรกครับ แต่รู้สึกอร่อยมากเลยครับ
โอ้โหอร่อยมากๆเลยนะครับท่านผู้ชมนะฮะก็มีอะไรจะฝากนะครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับถ้าใครผ่านมาแถวนี้นะครับเราก็ขอคุณพี่เรียนเชิญนะครับท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่นะฮะ
ครับ ก็อยากให้มาลองดูครับ รสชาติเยี่ยมเลยครับ
โอ้โหก็ขอขอบคุณคุณพี่มากเลยนะฮะก็ นี่ร้านนะครับให้กับหนึ่งอีกครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับท่านผู้ชมนะครับที่อยากจะมาลองลิ้มชิมรสนะครับก็แวะกันเข้ามานะครับเดี๋ยวเราไปนะครับสัมภาษณ์นะครับครอบครัวของพี่เน็กและก็พี่ชาญนะครับซึ่งมันขอขออนุญาตนะครับทักทายคุณเน็ตก่อนเลยกันแล้วกันครับผมคุณเน็ตสวัสดีครั
สวัสดีค่ะ
บนะครับก็นี่คือนะครับคุณเน็ตนะครับเจ้าของนะครับธุรกิจนะครับบะหมี่ไข่ไก่ตุ๋นนะครับสาขาบึงหนองโคตรนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งสาขานะครับที่ขายดีที่สุดนะครับในจังหวัดขอนแก่นนะครับวันนี้นะครับทางรายการนะครับ เอส เอฟ สัญจรของเรานะครับก็จะมาสอบถามคุณเน็ตนะครับผมนะว่า คิดอย่างไรนะครับถึงจะได้ถึงได้มาทำนะครับธุรกิจนะครับบะหมี่ไข่ไก่ตุ๋นนะครับก็ขออนุญาตสอบถามคุณเนตเลยก็แล้วกันนะครับผม
ค่ะก็ก่อนอื่นนะคะ ก็ได้มีโอกาสไปชิมอยู่ที่บริษัทที่ร้านไก่ย่าง เอส เอฟ นะคะ ก็คือได้ชิมของสูตรของก๋วยเตี๋ยวไก่ก๋วยเตี๋ยวไข่ไก่ตุ๋นสูตรนี้ ก็เลยคิดว่ามันอร่อย เลยได้สอบถามกับทีมงาน แล้วก็คิดว่าถ้าเผื่อว่าเราได้เอามาเปิดธุรกิจตรงนี้น่าจะขายดี แล้วก็เป็นกำไรให้กับครอบครัวเป็นหนึ่งกิจการที่เราตัดสินใจไม่ผิดนะคะที่มาเลือกลงแฟรนไชส์ตัวนี้
โอ้โหครับผมท่านผู้ชม
ทั้งอร่อยอะค่ะ
ท่านผู้ชมครับผมคุณเนตบอกว่านะครับเป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะที่ทำเงินนะครับที่ทำกำไรให้กับครอบครัวของคุณเนตนะครับก็
สูงนะคะถึงเที่ยงคืน
ถึงเที่ยงคืนเลยนะครับก็ ในวันวันหนึ่งนะครับคุณเนตขายบะหมี่นะครับวันละได้วันละกี่ชามครับสูงสุดครับผม
ก็เก้าสิบห้าประมาณเนี้ย
โอ้โหเก้าสิบห้าชามนะครับท่านผู้ชมนะฮะก็เป็นธุรกิจที่นะครับทำเงินให้กับครอบครัวของคุณเนตนะครับเดี๋ยวก็ขออนุญาตสอบถามนะครับอีกก็แล้วกันว่านะครับหลังจากที่ได้เปิดร้านบะหมี่ไข่ไก่ตุ๋นนะครับ ทางครอบครัวทางรายได้นะครับเป็นไงครับรู้สึกว่าดีขึ้นกว่าเดิมไหมครับผม
ก็ดีขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ จากที่แบบติดขัดเรื่องค่าใช้จ่ายอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีตัวนี้เข้ามาช่วยแล้วก็แบ่งปันภาระไปได้บ้าง
โอ้โหครับผมท่านผู้ชมครับผมหลังจากที่คุณเนตนะครับได้มาทำธุรกิจบะหมี่ไข่ไก่ตุ๋นนะครับก็ทำให้ครอบครัวดีขึ้นนะครับรายได้ดีขึ้นกว่าเดิมนะครับก็อยากให้นะครับท่านผู้ชมนะครับสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจนะครับอยากจะทำนะครับธุรกิจบะหมี่ไข่ไก่ตุ๋นนะครับก็ติดต่อนะครับมายัง ทีมงานของเราได้นะครับที่เบอร์โทรที่โชว์อยู่หน้าจอนี้นะครับก็ อยากให้คุณเนตนะครับฝากนะครับท่านผู้ชมนะครับว่าทำธุรกิจบะหมี่ไข่ไก่ตุ๋นนะครับแล้ว เชิญชวนนะครับให้ท่านผู้ชมนะครับสำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับมาทำบะหมี่ไข่ไก่ตุ๋นให้คุณเนตเชิญชวนนะครับสักหน่อยนะฮะ
ค่ะ ก็บะหมี่ไข่ไก่ตุ๋นนะคะเป็นยังก็คือถ้าได้ลองมาชิมดูนะคะ ก็จะมีที่สาขาหนองโคนะคะ ไม่แพงค่ะ เปิดตั้งแต่สี่โมงนะคะ ถึงเที่ยงคืนนะคะ ก็คือเป็นธุรกิจอีกอย่างหนึ่งที่เราควรที่จะส่งเสริมอะค่ะ อร่อยมากค่ะ แล้วก็สุดยอดเลยค่ะ ของบริษัทศรีวิโรจน์ฟาร์มค่ะ
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับผมนะทางรายการของเราก็ขอขอบคุณนะครับ คุณเนตมากๆเลยนะครับที่ให้ทางรายการ เอส เอฟ สัญจรนะครับมา สอบถามนะครับว่าธุรกิจนะครับบะหมี่ไข่ไก่ตุ๋นนี้ทำเงินได้อย่างไรนะครับก็สำหรับท่านไหนที่สนใจนะครับก็ติดต่อมาทางรายการของเราได้เลยนะครับที่เบอร์โทรที่โชว์อยู่หน้าจอนี้นะครับ ครับมาสั่งบะหมี่ไข่ไก่ตุ๋นนะครับโอ้โหก็ขออนุญาตสอบถามเลยก็แล้วกันนะครับ หลังจากที่ได้ทานไปแล้วนะครับว่าจากหลายวันที่ผ่านมานะครับ รสชาตินะครับ ของบะหมี่ของเราเป็นยังไงครับผมคุณพี่ฮะ
ไม่ อร่อย ได้มาลองแล้วต้องมาเรื่อยๆ ติดใจ
โอ้สุดยอดนะอยากให้คุณพี่ฝากนะครับท่านผู้ชมที่กำลังดูรายการของเราอยู่นะฮะฝากเชิญชวนหน่อยฮะ
ค่ะบะหมี่ไข่ไก่ตุ๋นนะคะ อร่อยมากค่ะ มาลองชิมดูค่ะ อร่อย สุดยอดแซ่บจริงๆ แซ่บเวอร์
โอ้โหนะครับนี่ก็คือนะครับเป็นลูกค้าประจำนะครับของร้านนี้เลยนะครับ มาทานทุกวันครับผมท่านผู้ชมที่นะครับกำลังดูรายการอยู่ก็ขอเรียนเชิญเลยก็แล้วกันนะครับ ที่สาขาบึงหนองโคตรนะครับ เปิดบริการนะตั้งแต่สี่โมงเย็นนะครับ จนถึงเที่ยงคืนเลยครับท่านผู้ชมฮะก็วันนี้ทางรายการของเราก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ